ถ้าหากผมได้รับชัยชนะ รับรองได้เลยว่าเราได้ทำงานร่วมกันอย่างแน่นอน ผมก็เลยอยากจะ ชวนมาดาม อยู่พักผ่อนด้วยกันครับ
เธอออกไปรอก่อน เดี๋ยวฉันเสร็จธุระเราค่อยตามไป ไปสิ ไร ระหว่างที่ฉันทำธุระกับคุณคมสัน เธอฆ่าเวลาด้วยวิธีนี้เหรอ
ถ้ามาดามจะกลัวว่าผมใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ต้องห่วงนะ ผมสั่งลูกน้องให้ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
นี่ไม่ใช่คำตอบที่ฉันอยากได้ยิน
ทีหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
จำไว้นะไตร ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง อย่าให้ฉันเห็นเธอในสภาพแบบ
ครับมาดาม
ทำงานของเธอให้สำเร็จ ฆ่ารัฐมนตรีปราดให้ได้ แล้วก็ ให้ในสิ่งที่ฉันหวัง แค่นี้ฉันก็มีความสุข จนขาดเธอไม่ได้แล้วล่ะไตร
ครับ มาดาม
พ่อจ๋าปิ่นทำกับข้าวเสร็จแล้วจ้ะ ไปกินข้าวกันนะ พ่อ พ่อจ๋า ระวังจ้ะ นี่ยังไม่กินยาอีกเหรอจ๊ะพ่อ เดี๋ยวความดันก็ขึ้นอีกเหรอจ๊ะ
พ่อคิดถึงแม่เขา
พ่อจ๋า ปิ่นก็คิดถึงแม่เหมือนกันจ้ะ
พ่อผิดเอง ที่แม่เขาจากเราไป เพราะว่าพ่อ
พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ แม่เขาเสียใจ เพราะพี่ชาติเขาจากพวกเราไปต่างหากจ้ะ
แม่ละลูก แม่เขารู้ว่าสาเหตุ มันมาจากพ่อ
พ่อหมายความว่ายังไง
แม่ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องต้องไม่เป็นอะไรครับ
แต่น้อง น้องเข้าไปในห้องผ่าตัดนานแล้วนะลูก แม่กลัวน้องเนี่ย เข พ่อจะทนกับการผ่าตัดไม่ไหว
คุณหมอเป็นยังไงบ้างครับ
การผ่าตัดประสบความสำเร็จครับ คนไข้ไม่มีอาการปฏิเสธหัวใจที่เปลี่ยนไปให้ใหม่ หมอดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ
จ้า คุณ ปิ่นจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะ
ครับแม่
พ่อยืมเงินเพื่อนพ่อเอง
ทั้งค่าหมอทั้งค่าผ่าตัด ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับพ่อ
เพื่อนพ่อเนี่ยเขาเป็นคนมีเงินนะเขายินดีช่วยเหลือพ่อทุกอย่าง ถ้าพ่อมีเงินเมื่อไหร่ก็เอาไปใช้หนี้เขา
เพื่อนพ่อคนนี้เป็นใครล่ะครับ มีทั้งเงินให้พ่อยืม แล้วก็หาหัวใจใหม่มาเปลี่ยนให้น้องด้วย
อ๋อเป็นเพื่อนเก่าพ่อเองชาติไม่รู้จักหรอกแล้วพ่อจะแนะนำให้รู้จัก ตอนนี้รีบกลับเถอะ ทางนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว
ครับพ่อ ผมลาแล้วครับพ่อ
ปิ่นฟังพ่อนะลูก พ่อเป็นคน
ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่บ้านน้องปิ่นปะคะ
นี่คุณบ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอ
ยังไม่ถึงหรอก แต่ก็ไม่ไกลจากนี้แล้วแหละ
ฉันว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะแล้วก็ไม่มีใครน่าสงสัยด้วย ฉันว่าพวกมันอาจจะไม่ได้มาดักรอนายอยู่ที่นี่หละมั้ง
เราประมาทไม่ได้หรอกไปหลวง พวกมันรู้ว่าสิ่งที่มีค่ากับผมมากที่สุดก็คือครอบครัวผม แต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้ามันใช้ครอบครัวผมล่อผมออกมาพวกมันคิดผิด มันทำให้ผมเป็นคนที่ตายไปแล้วได้แค่ครั้งเดียว
คนที่ตายไปแล้ว หมายความว่ายังไงเหรอชาติ
คุณ คุณครับ คุณ
นี่หมายความว่ามือสังหารของพวกอีกาทุกคน ล้วนแต่ถูกทำให้เชื่อว่าตายไปแล้วทั้งนั้นเหรอ
ผมไม่รู้ว่าองค์กรอีกามันกว้างขวางขนาดไหน ผมรู้แค่ว่าพวกมันเนี่ย ตามดูผมตลอดเวลา ไม่ใช่ผมคนเดียว ทุกคนที่มีความสามารถทั่วโลกถ้ามันต้องการตัว มันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อสร้างให้เป็นอีกายมทูต
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ปิ่นแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยค่ะตอนนี้พี่เดินมาบอกว่าปิ่นสอบได้ทุน
จริงสิจ๊ะ ถ้าน้องปิ่นได้ไปที่สถาบันของพี่เนี่ย น้องปิ่นจะยิ่งดีใจมากกว่านี้อีกนะจ๊ะ ที่นั่นเนี่ยได้เตรียมเรื่องทุกอย่างไว้รอน้องปิ่นเรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวค่ะ แค่พาน้องปิ่นไปที่นั่นก็เท่านั้นเอง
พ่อจ๋า
ว่าไงลูก
ปิ่นทำสำเร็จแล้วจ้ะ พี่ชาติกับแม่เนี่ยจะต้องดีใจมากๆแน่เลยจ้ะ
จริงเหรอลูก
จริงจ้ะ
เก่งมากเลยลูกพ่อดีใจด้วยนะ
นี่นายเองก็ผ่านการฝึกของพวกมันมาแล้ว
ผมเป็นแค่หนึ่งคนในหลายคนที่ผ่านการฝึกรอบแรกมาได้ แต่ผมหนีมาก่อน ก่อนถึงขั้นตอนการฝึกให้เป็นยมทูต
เฮ้ย พวกมันทำลายชีวิตนาย พรากนายจากครอบครัว ฉันเข้าใจว่านายคงอยากแก้แค้น ถ้ามีโอกาส นายพอจะจำได้ไหมว่าฐานปฏิบัติการของพวกมันอยู่ที่ไหน
ถึงรู้ไป องค์กรอีกาเนี่ย ก็ใช่ว่ากวาดล้างง่ายๆหรอกนะ มันมีเครือข่ายอยู่เต็มไปหมด
ไปด้วยกันนะคะพ่อ ปิ่นไม่อยากทิ้งให้พ่ออยู่คนเดียวนะคะ
อืมไม่ต้องห่วงพ่อหรอกลูกพ่อกินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วตอนนี้แข็งแรงมากเลยนะ <laughs> ปิ่นรู้ไหมว่า ปิ่นคือความภาคภูมิใจของพ่อนะ แค่ได้เห็นอนาคตที่ดีของลูก ที่มันรออยู่ข้างหน้า คนที่เป็นพ่อคน มันก็ดีใจมากแล้วลูก
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อ งั้นพรุ่งนี้พวกเราไปทำบุญในวิชาติกันนะจ๊ะ ปิ่นอยากขอบคุณพี่ชาตินะจ๊ะ เพราะว่าพี่ชาติเขาเป็นห่วงปิ่นมาก เขาถึงได้มาให้ปิ่นเห็น
ปิ่นหมายความว่าอย่างไงลูก
อ๋อ พอดีว่าวันก่อนตอนที่ปิ่นมาเล่นดนตรีหาเงินนะจ๊ะ ปิ่นเห็นพี่ชาติมายืนดูปิ่น ตอนแรกปิ่นก็คิดว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า แต่ปิ่นว่าพี่ชาติคงอยากมาให้กำลังใจปิ่นนะจ๊ะ
น้องปิ่นจ๊ะ ไปกันเถอะจ้ะ ค่ะ
ปิ่น ไปรอพ่อข้างล่างนะ พ่อมีเรื่องต้องคุยกับพี่เขาหน่อย
ได้ค่ะ
พวกมันส่งแกมาใช่ไหม
คุณพ่อหมายถึงพวกไหนคะ
พวกอีกาไง
ว่าไงล่ะเขาพานายไปคุยที่ไหน
ชาติพานแกแล้วไอ้ยอด ฝากไว้ด้วย
อย่ามายุ่งให้มันมากเรื่องเลย
ลูกสาวฉันไม่เกี่ยว แกต้องข้ามศพฉันไปก่อน หนีไปลูก หนีไปบอกให้หนีไป
ไอ้ชาติ โถ่ พ่อ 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 พ่อครับ พ่อ
คุณ ฉันว่าคุณพาพ่อไปที่โรงพยาบาลก่อนดีกว่านะพ่อคุณอาการไม่ดีเลยอะ
พ่อต้องอดทนนะครับพ่อต้องปลอดภัย พ่อแข็งใจไว้นะครับพ่อ พ่อ พ่อต้องอดทนนะพ่อพ่อครับ
แยกคนไข้ลงกรอด้านนอกนะคะ
พ่อ
โอ้ยใครจะมาโทรมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย เบอร์แปลกซะด้วยเออ ฮัลโหล
ไอ้แสบ
เจ๊ เจ๊อยู่ไหนเนี่ยเจ๊เจ๊รู้ไหมว่าเจ๊เนี่ย ปกติผมไม่รับเบอร์แปลกเลยเจ๊ใช้เบอร์อะไรโทรมาเนี่ย
อย่าเพิ่งถามอะไรฉันตอนนี้ฉันไม่มีเวลามานั่งตอบคำถามอะไรแกเยอะแยะ
ถ้าเจ๊ไม่อยากให้ผมถามอะไรเจ๊เยอะแยะนะเจ๊รู้ไหมว่าผมเนี่ยโดนท่านรองมันเรียกไปด่าหูชาหมดแล้วเจ๊บอกมาเลยว่าเจ๊อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลฮะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร แต่ฉันอยากให้แกช่วยส่งเจ้าหน้าที่ลับของเรามาดูแลความปลอดภัยของพ่อของในชาติเขา
ในชาติ
ก็คนที่ฉันตามสืบเรื่องของพวกอีกาไง
อ๋อรู้จักชื่อเขาแล้วแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าใกล้จะได้ข้อมูลเขาแล้วสิ
ฉันยังไม่ได้อะไรมากมายตอนนี้ฉันถึงต้องคอยตามประกบเขาอยู่ไง ฉันต้องรีบไปแล้วพ่อของในชาติถูกยิงยังไว้ใจใครไม่ได้ตอนเนี้ยฉันฝากด้วยนะไอ้แสบอย่าให้เรื่องนี้รู้ถึงหูท่านรองเด็ดขาดฉันไม่อยากให้เขามาขัดขวางการทำงานของฉัน
เจ๊เจ๊ ไม่ได้
คุณ นี่คุณตำรวจท้องที่เขาได้รับแจ้งเรื่องเหตุยิงกัน เขากำลังมาสอบสวนนาย
คุณไปเถอะ เป็นห่วงพ่อผม
แล้วถ้าเกิดนายโดนตำรวจท้องที่จับใครจะเป็นคนไปช่วยน้องนาย ฉันโทรหาเพื่อนที่ไว้ใจได้ให้เขามาดูแลพ่อนายให้แล้ว ไปกันก่อนเถอะ มีโอกาสเราค่อยกลับมาหาพ่ออีก ไป ไป
น้องสาวกินอะไรสักหน่อยไหม พี่รู้นะ ว่าน้องโกรธกับพี่ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ย ไม่อยากเป็นเหมือนพ่อ ควรจะเชื่อฟังคำของพี่ เข้าใจ เนี่ย กินซะ เนี่ย กินซะ เฮ้ย หัวสาว
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าคิดทำตัวเป็นปัญหา อย่าเข้ามานะ เกิดมาแล้วอ่อนแอแกเนี่ย ฉันว่าเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดมาบ้าง
พอแล้วไหมแองจี้
อย่ามายุ่งกับฉัน กลับไปซะ
ฉันสั่งให้ปล่อยเด็กคนนั้น ก็ปล่อยสิ
แกหุบปากไปใส่ยอด
แองจี้
ฉันชักจะทนกับความอวดเก่งแกไม่ไหวแล้วนะไอ้ยอด
อย่าดีกว่าแองจี้ ปล่อยเด็กคนนี้ให้ยอดดูแลไป
คืนนี้พี่อยากให้น้องพักที่นี่ก่อน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายน้องอีก
พวกแกเป็นใครอะ ต้องการอะไรจากพวกเราอะ แล้วพวกแกฆ่าพ่อฉันทำไมอะ
พ่อน้องยังไม่ตาย ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
พ่อยังไม่ตาย
ฟังนะ พวกเราแค่ต้องการตัวไอ้ชาติกลับไปกับพวกเรา ถ้าน้องให้ความร่วมมือ ทุกอย่างก็ง่าย น้องกับพ่อก็ไม่ต้องเจ็บตัว พี่สัญญา
การตัวพี่ชาติ แต่พี่ชาติตายไปตั้งนานแล้วนะ แต่พี่ชาติยังไม่ตาย นี่พวกแกไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม พี่ชาติยังไม่ตายจริงๆใช่ไหม
พี่รับปากนะ ว่าพี่จะไม่ให้พี่ผู้หญิงคนนั้นมาทำอะไรกับน้องอีก ขอเพียงแค่น้องทำตามที่พี่สั่ง แค่นี้ ทำได้ไหม
ยอด น้องสาวชาติเป็นไงบ้าง
สงบลงเยอะแล้ว แต่ต้องปล่อยให้กลัวพวกเราน้อยลงกว่านี้อีกนิดนึง ทุกอย่างมันคงจะง่าย
แกนี่เก่งเหลือเกินเลยนะยอด งานตีสองหน้า จะเป็นอีกหนึ่งงาน
ไม่เอาไหนจี้ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่ ว่าจะใช้วิธีนี้ คนหนึ่งร้ายคนหนึ่งดี ทำไมงั้น จะใช้เด็กคนนี้ไปต่อรองกับไอ้ชาติยังไง
ฉันก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วย แต่ฉันแค่สงสัยว่า บทบาทที่ไอ้ยอดสวมเล่นเป็นคนดีเมื่อกี้เนี่ย ความจริงมันเป็นแค่บทบาท หรือมันเป็นเพราะว่าไอ้ยอด มันเป็นคนอ่อน ขี้สงสาร มันไม่เหมาะกับเป็นกา พี่นา มาดามเนี่ย ถึงสั่งให้ฉันเฉย ช่วยแกจัดการในชาติเนี่ยแหละ
ยอด อย่าคิดว่าตัวเองเก่งมากแองจี้ รอให้ถึงวันที่มาดามเลือกก่อนว่าใครจะเป็นอีกา แล้วเก่งให้ได้อย่างที่เห่าไว้แล้วกัน
ปังปัง ปัง
ยอด
นายยังไม่ควรมาที่นี่นะ ที่นี่มันยังเป็นพื้นที่เกิดเหตุอยู่
คุณไม่ต้องกลัวไปหรอก ผู้อัยการมันใช้อำนาจมืดเปลี่ยนรูปคดีนี้ให้กลายเป็นแค่คดีธรรมดาธรรมดาสำหรับตำรวจไปแล้ว ส่วนพวกมัน มันจับตัวน้องสาวผมไปได้ ต่อจากนี้ไปมันก็ไม่ต้องทำอะไรอีก ก็แค่รอให้ผมไปหา